ยายอยู่ปะเฮ้ย
อะไรกูดูคลิปกูอยู่
ทำฟาร์มในถ้ำมันมันมันโตปะ
ถ้าแสงเพียงพอโต เอาไงกับเด็กดีครับ มีอยู่ส
ทำหมวกเหล็กคนละอัน
สแต็กครึ่ง
ทำหมวกเหล็กคนละอัน
คือหมวกเหล็กเนาะ
ว่าไม่ใช่ละไอ้เฮีย ไอ้เฮียยามึงทำครบเซตเลยเวน
ทำไมนั่นหน่อยดิเอ้ยเอ้ยพี่โก้วิ่งวิ่งเข้าบ้านเข้าบ้านบ้านเราสองสองบล็อกมั้ง
<laughs> เอาไปเข้าไปเข้าไปเราเราบ้านเราสองบล็อก
เรียบร้อยตัวแตก <laughs> ตัวแตกเลย
ไอ้ยาเมโร
โอ้นี่ไงแซลมอนเพียบเลยเอามันเกิดใหม่แล้ว
มันเกิดเรื่อยๆอ่ะทรัพยากรล้นหลามมาแถวเนี้ย ไปหาหมู่บ้านไปปล้นดิ
<laughs> เฮียนี่ พูดใหม่นี่
นี่เราพาพิโก้ ทำอะไรครับ นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ครับไม่เคยเล่นไม่เป็นครับ
แต่ขยายฟาร์มก่อน เอาข้าวให้วัว ให้พี่บ่าวเลย ข้าวอยู่ไหนวะโอ้ยสัตว์ไม่มีข้าวเลยเวน เป็นเดียว
จะสร้างไอ้นี่ใหม่เฮีย
ทำไมข้าวโตไววะพี่ยังไม่โตเลย
ข้ามึงก็ไปตบดิเวงเอ้ยเอ้ยหินอยู่ไหนวะ cobblestone เนี่ย
กล่องแยกอันนึงอ่ะอันอันแรก กล่องเดียวอ่ะ
เดี๋ยวหาหาเพชร
เฮ้ยพอดี
พี่เจอ skeleton ยังไม่ได้
เฮ้ย <laughs> ใช่เหรอ
ทองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่เราไม่มีดาบเอ้ยเราไม่มีนี่เว้ย
เอาเหล็กทำของกัน
ไม่มีทอช
เอ็นไวต้องลดเท่าไหร่วะ
ไปติดกับ
เออเริ่มสิบห้าป่ะ
โอ้ยเฮ้ย
ยา
ไม่ไม่รู้
ชั้นชั้นที่ขุดยังไม่ถึงลบเลยเหรอ
ลืม มันมีลบได้ไงมันอัปเดตมาไม่เข้าใจทำไมเป็นลบทำไมไม่ไม่เพิ่มเลข
ศูนย์อยู่เลย
ทำไมเป็นศูนย์อะ
อยู่ระดับ
ถึงยังไงวะอะไรวะยาลบอะไรวะ
ศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮียตรงตาใคร
หาข้อมูล
น่ะ
ก็บอกว่า y ลบห้าสิบสามอ่ะเปลี่ยน ประมาณลบห้าเก้าแต่ที่ดีคือลบห้าสิบสาม <laughs> เอาไงดีวะ
เฮ้ยเฮียท้องเนี่ยขอบ
พี่โก้ไม่
ท้องวะไม่หลง
หนูได้ยินปะเนี่ย
อ่ะ
กูปิดก่อน
มันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยกูปิดดีกว่าเฮีย shader ซาด
จะไม่รู้สึกเน็ตกูหลุดแล้วเมื่อกี้
ปิง
มันได้ยินปะเนี่ย
อืมถึงว่าปิง
หรอ
ไม่ได้ยินเนี่ย
หมื่น
โอ้โห กลับสู่บ้านเกิดเรา <laughs> ไอ้เหี้ยมี shader แม่ง
ลาวาป่ะอาบอาบลาวาที่ขอบแข็งแกร่งเลย
อย่าอย่าตายพี่
<laughs>
เฮ้ยทำไมมันมันแหลกวะตอนปิด shader
มันรันใหม่โหลด
ไม่ไม่ใช่หมายถึงแบบพอปิดอ่ะมันรู้สึกไม่ค่อย smooth อ่ะ
เนาะ
เออ กูไปปรับอะไรวะ maximum frame rate เปิดเป็น VSync ดีกว่า เออ ลื่นกว่าเยอะเลยเฮีย
หาอาหารก่อนนี่ครับโคตรขาดแคลนเลย
พี่โก้ข้างหน้ามีผี
ไหนวะ
นู่นไง เห็นไหมน่ะ creeper นู่นน่ะ
ไม่เห็นเลยมืด กลับกลับกลับ
เออพี่ลง shader จริงปะเนี่ย ไม่ได้ลง shader จริงปะเนี่ย
ไม่ได้ลง shader ลง mod เฉย
ปลาปลา
อ๋อทำไมพี่มองผมมองเห็นวะ สองตัวด้วย creeper กับแมงมุม เฮ้ยแล้วอาจารย์กูให้ส่งหาอะไรวะ
ๆด่าดิด่าดิ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมลืมเว้ยโอ้
พูดทำไมทองแดงใช่เหรอ
โกเหล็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 กพี่เหล็กเหล็ก
ทองแดงมันเนี่ย
ไอ้ข้างล่างที่ผมขุดอยู่อะเหล็ก เหล็กมันจะออกขาวๆหน่อย หืม
สีสีครีมอะ
โอเคโอเคโอเค ผมได้สิบห้าอันน่ะ
เชื่อมอสออกแล้ว
โอ้ปลาเพียบ
มองง่ายขึ้นเลย
ไม่มันมีมอดอีกอันหนึ่งอ่ะพี่ที่มันแบบจะแสดงแร่แบบเห็นได้ชัดอ่ะพี่เอาปะ
<laughs> หนึ่งแสงอ่ะ
คือแบบแร่มันจะแบบคือขอบขอบขอบอ่ะมันจะมีสีอ่ะเข้าใจไหมถ้า diamond มันจะเป็นขอบสีฟ้า
เออเข้าใจ
พี่เอาปะส่งส่ง
เอามาดิ
อันหนึ่ง มันชื่อว่าอะไรวะยา
กูไม่เคยใช้
เออ
กูไม่คิดจะใช้ด้วย <laughs>
ที่มันเขียนว่า อ อ อ่ะ O R E เอ่อ visible O ปะ
โอ้เร็ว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 เออไม่ได้
เออนี่นี่นี่ visible O
ปลาเกิดไม่เกิดปลาไม่เกิดเรื่อยๆเลย
แป๊บแป๊บ
มันจะมืดแล้วเนี่ย
รู้แต่มันไม่มีเวอร์ชันล่าสุดอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่มันจะย้อนอีกวิชันนะผม
ทำดับเหล็กดีกว่า
ไม่ไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดมันไม่มีเวอร์ชันที่เราเล่น ที่มันเขียนว่าออะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋ออะไรวะ เราจิ้มไม่ได้ละ เอาปลาเพียบเลยไปปิ้งย่างมัน
<laughs> เดี๋ยวผมลองโหลดแล้วกันนะพี่ ถ้ามันใส่ได้เดี๋ยวผมส่ง
ลองใช้ลองใช้ดิ
visible all
เปิดอะไรกุกกักกุกกัก อืมอืม โอ้ยหินล้นกล่องแล้วอ่ะ โอ้ยปลาเด้งปลาเด้ง
ปายุทธเอ้ย
เฮ้ย เอาป่ะพี่
เอา อุ้ยสิบสองตัวเลย
เออ
กูเอาด้วย
ไม่ให้ไม่ให้ตาย
<laughs> รอรอเสร็จอีกเส้นหนึ่ง
ไม่มี
ไอ้เหี้ยเตียงไม่พอคนแก่ แก่เกิดยัง ไปหาตีนี่ไหมวะ
นี่ไงผมลงแล้วดูนี่ได้เปล่า
<laughs> โกสเกลตัน
ได้ด้วยว่ะพี่โก้
กูปักกูกลางอาณาเขตหน้าบ้านก่อน
ต้องเป็นล่า
<laughs> แม่งมืดชิบหาย
ต้องเป็นล่าถาวรเหรออย่าทำธนูอ่ะ
ธนูใช้ใยแมงมุม ไม้สามอันใยสาม ไปเนสกู
มาซ่อมอาวุธยังไง
เอาของที่พังสองอันใส่ช่องครับ
ไม่ใช่เอ็นนี่
มันจะซ่อมถ้าไม่เอนชามันซ่อมได้นะ ได้ไหมน่ะ
แล้วทำไมเราไม่ขุดฐานที่บ้านเราอะ
ก็ไม่เป็น
เรามองข้ามมัน
<coughs> พี่โก้เดี๋ยวผมส่งไปนะพี่
เราเอามารีวิวก่อนดูก่อน
ปึ๊บ
เก็บมาดูดิ
ฮะ ในจอ
ภาพเป็นยังไง เออ
ปึ๊บ
ก็เหมือนภาพเดิมๆแหละพี่แต่แค่ว่ามันจะมี
โอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อต้นไม้ตัดเมื่อกี้
เขาเรียกว่าอะไรวะขอบอะ เนี่ยมันจะเป็นขอบอะถ้าเป็นฐานมันจะเป็นขอบฐานสีดำ
โอ้ยน้องเขียวใจเย็น โอ้โห หน้าบ้านเต็มเลย
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยพี่พี่โก้เห็นปะ
สั่ง ปีสางปี
หมุนน่ะ
ปีสางสังภเวสี
ใช่เหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาละมาละ
โอเค
อันดูที่อื่นดิ
มันเป็นขอบ มันมีป่าวะนี่อันนี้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 อะไรวะทองแดง จะเป็นเรืองแสงอะมันจะมองง่าย
หลบไปดิจิตอล
อย่าเอาว่า texture pack มันไม่ใช่หมดมันไม่ใช่มันไม่ใช่
อ่าไม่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 ได้ใช้ ไม่อยากใช้
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันหัวโขกวะ
อะไรคือหัวโขก
ตรงนี้มันไม่โขกเดี๋ยวพอลงตรงนี้มันโขกอ่ะ
อะไรบันไดอะไรงงๆวะ
เออเนี่ยมันโขกอ่ะ
เอ๊ะตรงไหนอะ
ข้างล่างไงพอแบบใกล้ถึง
มึงลงตรงทางซ้ายอะทางซ้ายมันเป็นบล็อกเดี่ยวอ่ะ มันจะเร็วกว่า
อ๋อทำไมอ่ะ
มันขึ้นมาจัดเด้งๆเวลาลงบันไดหินมันจะเด้งๆอ่ะ
เนี่ยพี่โก้ดูอะ
แนะนำให้ใช้ตอนขึ้นมากกว่าเออถ้าจะลงลงฝั่งซ้ายพี่โก้ลงฝั่งซ้ายเลยที่มันหินว่างอ่ะ
พี่โก้ดูดูผมว่าโอ้โหเหี้ยเห็นง่ายจัดเลยพี่โก้
เออนั่นแหละ
ดิ โคตรโกงอ่ะข้อมูลแม่ง lapis ดูดิ เนี่ยเหล็กอ่ะ เนี่ย
กูทำประตูก่อนไอ้เหี้ย เดี๋ยวผีแม่งเข้าบ้านนี่
ก็เอาว่าเดี๋ยวเมื่อกี้ผมส่งไปแล้วอ่ะ
โอเค
เริ่มติวทำไม
ไม่ได้ตี ใครตี
ไม่ใช่ผม
มึงแหละ
ผมอยู่ข้างบน
ไม่ตีเลยอะไร ผมโดดตก
กล่อง มีอะไรบ้าง ถ่านไม่พอว่ะกูถ่านมาดิ
ยาวปะ texture pack
กูบอกว่าไม่ไงไม่ต้อง
โคตรโกง
กูจะเป็นแบบ classic player ดีเนาะ <laughs> ที่โหลดปืนมาใส่ skin เอ้ย ที่โหลด mod ปืนมาใส่
เวนคลาสสิกเกีย
<laughs> ลงลง
นี่กาเวลไปจ้ะ
เฮ้ยถามคำนึงเราจะอยู่บ้านรูหนูในถาวรไหม
ไม่ไม่มีทางว่าไหน
อุ้ยแล้วอะไรสีฟ้าๆปะครับ
lapis
lapis
ทองทองอ่ะ
lapis lazuli
ที่ลงแล้วอ่ะ มันมันเรืองแสงใช่ปะ
ถ้าสีฟ้าอ่อนเป็นเพชรนะ
เออ ทองอ่ะ
เออ มันมองง่าย
เอ้ยเอ้ยสเกตัน
เฮ้ย
เอ้าลืมเอากระดิกมา
เฮ้ยพี่โก้คลิกขวาพี่
ไปเอาไม้กัน เดี๋ยวนะทำไมแปลกๆวะอ๋อเดี๋ยวตรงยังไม่ได้ขุดตรงนั้น
ไอ
จอกระจอก
มันจะสองห้าสี่แปดทำเตี่ยเลยวะ <laughs> ใครรู้ว่ามึงเกิดวันไหนวะ
ก็ไม่กูไอเนี่ยไอดีไง ชื่อไอดีแม่งกูลืม กูลืมไงว่ามันมันคือชื่อเหมือนกันน่ะ
มันต้องพีเอ็กพีเอ็กเหล็กอ่ะถึงจะขุดทองได้
เอ้า เออ
ใช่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 
ไม่ไม่ใช่พี่อ๋อใช่เหรอไอ้อะ
ใช่ใช่
เสียเสียไปก้อนนึงอย่าอย่าอย่าไปขุดนะ
งั้นเราก็ขุด ก็ขุดเหล็กก่อนไงพี่สีขาวเนี่ย กูนึกว่าไฟ อาร์ จี บี ไอ้เหี้ย
มีลงโนไนท์ไหม ก็เห็นเขาตะวันกันตลอดอ่ะ นะครับเป็นเหล็กก่อนเป็นไง ในทางกลับวะ
เออไปครับพี่ไอ้
เดี๋ยวไปลง
นี่ไงพี่
Optifine ไม่ได้ What? ทำไมไม่ทำงานวะ
อะไรวะ มึงทำอะไรอ่ะวิศวะ
งงละช่างแม่ง
ออกแบบภายในเดี๋ยว
ไปว่า
<laughs> interior ไอ้อ่ะ มึงทำอะไรของมึง
ครับดิครับให้กูดิ
อุ้ยเหล็กมียี่ มียี่สิบห้าอันอ่ะ เดี๋ยวผม
ครับ
อุ้ยเ
เผาก่อน
เลยให้กู
จอ lapis เฉย
ยามึงไม่เผามันล่ะ
ฮะ มันฝรั่งเหรอ
เออ
ก็เผาแล้วไม่ใช่สี่สิบเผายังวะ
ยังมึงไม่ได้ใส่ถ่าน
อ๋อวีนนี่เหรอขาดแคลน
เฮ้ยบล็อกอยู่ไหนวะ กล่องบล็อกอ่ะ
ไปเอามาให้กูดิไอ้หนุ่ม
กูมี stone เนี่ยไอ้ยา stone ใส่ในไหนวะ
กล่องแรกแยกเดี่ยวอันแรกทางซ้าย
กล่องแรกอันซ้าย
จะมันเดี่ยวเดี่ยว
ของกลางของกลาง
ไม่
กล่องเดี่ยวอันแรกอ่ะเออ
ของกลาง กลางบน
ข้างบนอ่ะชั้นสอง
อะไรนะพี่โก้จะเอาอะไรนะ กล่องเหล็กเหรอ
ครับ
เอ้ยไปตัดไม้ไม่ก็ไปขุดถ่านสักอย่างนึง
ครับพี่ให้หน่อย
ไม่ก็ไปหาลาวา
ก็
โอ้ตรงนี้มี lapis อะอยู่ข้างบนหัว
เอา pickaxe ใช่ปะ
ใช่ไปล่าทองละ
เอาไปพี่
ปึ๊บ โอเค
พี่โก้พี่โก้เป็นขุดทองแล้วอ่ะ
เฮ้ยแปลกๆนะเรา
เออขุดทอง
แป้งแป้งนะเพื่อน
อยากโดนขุดทองอ่ะ
อืมไม่ใช่ครับ
อยากขุดทองไงมึงอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่พี่โอ้อะไรเนี่ย What do you mean เอ้ยไอยา
อ่า
ทานหมด
ก็เติมไฟดิถุย ตัดไม้ไม่ก็ไปขุดอ่ะเออ
จริง
ถ่านจะหมด
กูขุดตรงในบ้านเลยแล้วกันนะ ตรงเตียงอ่ะ
เออ ลงล่างแล้ว
กู set respawn res อะไรวะ
มีสปาว
reset point อ่ะ เออ
หาลาวาก่อนก็ได้มั้งได้แทนถ่านแต่มันไม่มีจะเป็นทอดไม่ได้ เอาลาวาไปทำเป็นเชื้อเพลิงเผาอ่ะเออ
เออเนาะหาลาวา
หาบ่อ
มันคุ้มกว่าปะ
โลกจริงหาบ่อน้ำมันโลกไมครับหาบ่อลาวาเฮีย
มีมีแหล่งลาวาอยู่อ่ะมั้ยล่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่น
<coughs> เอาเอาเอา
เราดิไปแช่อะ
<laughs>
โอ้ไม่ได้เอาถัง
แช่ออนเซ็น
นี่เรื่องไหนเนี่ยพี่ วันพีซเหรอ กูยังไม่ได้ทำดาบเหล็กเลย
เมื่อทำดีมีเหล็กพออยู่
ก็เอาวะ
กูมีแล้วนะ
เอาพี่ข้ามมาแล้ว
เอาล่ะเอาดาบหิน
เออ
เดี๋ยวพี่เองทำก่อนมึงอีก
นะ เอาล่ะ
ของต้องมีน้องเออ creeper มา
โอ้ยแหลก
<laughs> แต่ว่าไม่ได้ใช้ I have
เฮียแค่กูอัดคลิปเปิด Discord นี่ก็เล่น Minecraft แม่งโน้ตบุ๊กก็แบบไม่ไหวแล้ว
อาจจะ bitrate สูงไง
เออสามหมื่นหกไอ้เหี้ยแต่ว่าเต้นเดอร์ก็เล่นได้ น่าจะไม่ได้เล่นในดิสอยู่แหละ
เปิด VSync ดิมันได้ไอ้
เปิด VSync ตลอดนี่เหี้ยเกมที่อะไรมันมี VSync กูเปิดไว้ก่อนอ่ะ
VSync ซิงซองเซลอ่ะ
นะพีช
คือโน้ตบุ๊กมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันโดนจำกัดเลยมาให้การ์ดจอเหมือนกันแต่ เหมือนแบบการจ่ายไฟมันอะ ก็มันทำให้บูตไม่ได้ไงการ์ดจอมันบูต
ไอ้เหี้ยก็จะแต่ลาพีชเนี่ย ขอเพชรสักสามอ่ะ
กูถ้ากูลงคือแบบเหมือนกูมีแบบตาแบบตาวิเศษอะลงไปคือเจอแร่เลยอะแบบเรืองแสงอะแร่กูอะ
มีตาเดียวกูกันอ่ะ
อะไรอะ
ขอเพชรห้าเม็ดนะพี่โอ้ย โอ้กุ้ง ลบยี่สิบสองเองเหรอโอ้โห อีกไกลกว่าจะเจอเพชร
เดี๋ยวเราจะหาเพชรคือเราต้องไป Y หรือ X ปะ
Y ลบห้าสิบ สามแถวนั้นนะ โอ้โห เออ เผาแดง
อยู่ไหนกันวะพี่
<coughs> เห็นสายลาวาปะอยู่ตรงนั้น
อืมผมไม่เห็น
โอ้โหฐานไม่มี
ลง ลงมาไอ้อามึงลงมามึงเลี้ยวขวาหรือซ้าย
ตรงไปอ่ะ อ๋อทอชหมด มันลงบันไดมาตรงมาเออ
เวลา
ไอ้ ถ่านทอชอะไรหมดแล้วเนี่ย
มึงไม่เห็นเหล็กเหรอวะข้างบนหัวไอ้เหี้ย
กูเห็นแล้วกูต้องการสิ่งที่เรียกว่าถ่านแรงงงๆที่มีประโยชน์กว่าเหล็กตอนนี้
เก็บทำไม
<laughs> อยู่ไหนวะ ทอชก็หมดฐานก็ไม่มีหมื่นก็หมื่นปรับไบเน็ตก่อน เดี๋ยวนะก็ช่วยได้นิดนึง
นี่ไงบ่อลาวา
โอ้ย นั่นใครอ่ะ จะพี่โก้เฉย พี่โก้มีถ่านไหม
ฮะจะรู้ได้ไงแล้วไม่เจอเลย
ถ่าน โอ้โห ไอ้เหี้ย เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะจ๊ะ
เออ creeper มา creeper มาถอยถอยถอย
ไปมา
<laughs>
วิ่งไปพี่
Creeper โอ้แมน
เดี๋ยวครับไปทำฐานไม้ก่อน
โอเค ปึ๊บ เหล็กเพียบ
เนี่ยอาณาเขตแล้ว
ดีนี่นะกูไม่เจอถ่านสักก้อนโอ้โหสุดยอดเลย
ก็เหล็กพี่
ทำไมเอาวะ
เก็บดิ
อุ้ยแหลกโคตร
คลิปดิ
ฟื้นฟู
ตัวตัวไหนคือเหล็ก
ก็สีขาวไหม
อืม อืมทองเตียงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับบนหัว
อ๋อ
เอ้ยกูถามจริงทองทองนี่ถ่านไม่มีเลย
เออถ่านไม่มีจริงว่ะไม่ต้องไปตัดไม้ละ
ไหนวะ
ไอ้ตรงเตียงไงเห็นอยู่อ่ะ <laughs> วักฐานอะ
ผมขุดไปแล้วผมขุดไปแล้ว
อ้าว
<laughs>
ไม่เอาแบบไว้ จับกินอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ย ถามจริง
เออ
ไม่เจอเลยวะไหนวะ
โอ้เหล็กโอ้ my
ว่าเรามันอยู่วายสูงสูงวะ
ไม่รู้อะวายวงวายวูดอะไรอะ
วาย วายห้าสิบอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นอัพขึ้นเรื่อยๆต่ำลงมามันเหมือนจะไม่ค่อย
ต้นไม้ต้องต้องเหลือต้องเหลือต่อไม้ปะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องพี่
เจอฐานนะต้องไปข้างบนอ่ะ
ต้องอ่ะทำหมด
เออไอ้นี่หมดเลยพี่
ไอ้แค่ทำเหมืองเหล็กไม่พอทำเหมืองถ่านอีก
ถ้าเราเจอ เอ็น พี ซี แล้วต้องไม่เราไม่ต้องไอ้นี่เหล็กละ
เอ้ยซอมบี้สวัสดี สองตัว
เราทำฟาร์มเหล็กเลย
เจอทอง <coughs> ก็ว่าฐานต้องอยู่วายสูงสูงอะ ว่าแต่บันไดอยู่ไหนวะ ข้างนี้โอเค เดี๋ยวไปเหมืองแรกแล้วกันลองขุดแถวๆนั้นน่าจะเจอฐานอยู่
และบุรุษเหมืองแร่
ตรงนี้ปะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ขุดหมดแล้วไม่หว่า
ไอ้ยาไอ้นี่เก่าอะเขาเรียกว่าอะไรวะ
อะไร
ไอ้รถไฟอ่ะรางรถไฟอ่ะ
เออทำไม
ไอ้รางรถไฟเก่าอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมืองก็เหมืองเก่าไง
เหมืองไม้ไม้
อืมเมืองเก่าอ่ะ
ไม้เปล่า เหมืองร้างเหรอ
เออ
แสดงว่าไม่มีไม่มี
ลืมละเนี่ยเหรอ
แร่แล้ว
ตรงนี้เรายังไม่เดินเหรอวะไอ้อะ
ตรงไหน
มันมีซ่องเล็กๆอ่ะ
ไม่รู้กว่าจะเดินไปแล้วแต่กูไม่ได้ปักไฟ
เอ้ยซอมบี้ไอ้เหี้ยตกใจเลย
โอ้ยเหี้ยฐานไม่เจอสักก้อนเลยกูต้องไปเผาแล้ว ฐานไม้อะ เออ มีถังน้ำปะมึงปาไปปะมีเหล็กปะทำถังเก็บลาวามันอะ ก็เป็นสายลาวาอันหนึ่งอะ
ไอ้เหี้ยทางนี้เรายังไม่มานี่หว่า
กูไปตัดไม้ก่อนเหี้ย